เอาละครับคู่ต่อไปครับ พร้อมแล้วขึ้นสู่เวทีได้เลยครับมุมแดงธีรดาขนองเกียรติมุมน้ำเงินวีวีศิษย์ชาญสิงห์ นี่ครับดูความสวยของนักกีฬาทั้งคู่ มุมแดง ธีรดานี่ อยากจะบอกครับว่าเป็นแอร์โฮสเตสนะฮะทุกท่านฮะ แอร์โฮสเตสวันนี้รักในมวยไทยชื่นชอบในมวยไทยแล้วก็ชื่นชอบในมวยสากลสมัครเล่นเลยมาชกในค่ำคืนนี้ครับ ส่วนวีวีศิษย์ชาญสิงห์นี่โอ้โหก็ไม่ธรรมดาครับคนนี้ ครั้งแรกหรือเปล่าครับมาชกมวยสากลสมัครเล่นครั้งแรกเช่นเดียวกันนะครับ ชกมวยไทยมาเยอะแต่วันนี้มาดูฝีไม้ลายมือในการชกมวยสากลสมัครเล่นว่าฝีไม้ลายมือจะเป็นอย่างไร วันนี้ครับใครชกดีมีแววครับโค้ชทีมชาติไทย ร้อยโทชานรงค์ดีแป้นก็จะคัดเลือกด้วยวันนี้มาชมด้วยนะฮะ ขอบคุณอีกครั้งครับอกไก่ปั่นนะฮะ เชนนาวนะฮะวันนี้อยู่กับเรา นะครับ ขอบคุณร้านเบียร์คราฟครับ แล้วก็ ไอ วี ไอ พี นะฮะ เว็บออนไลน์ ขอบคุณร้านนวดครับ เดอะบาลานซ์ ขอบคุณเชงนาวอกปั่นขอบคุณโปรเฟก เวโปรตีนครับ ขอบคุณไฟเตอร์ครับอุปกรณ์มวยขอบคุณซุปเปอร์แม็กอาหารเสริมพลังผู้ชายนะฮะและครัวคุณปูแกงไตปลาเม็ดมะม่วงเบรกแตกโอ้โหเป็นยังไง โอ้โหอกไก่ปั่นครับต้องปรบมืออีกครั้งครับอกไก่ปั่น แม่ลักษณะว่า เอ็ม ซี ริงเกิลของเรากินอกไก่ปั่นเยอะครับ ราวัน มวยสากลสมัครเล่นนะครับก็หัวใจหลักๆก็จะเป็นการ ชกหมัด ใช้หมัดอย่างเดียวครับ หมัดที่จะเข้าเป้าได้คะแนนก็คือหมัดชกจากสันหมัดนะฮะออกจากหัวไหล่นี่ครับ โอ้ธีรดานี่ถือว่ายอดเยี่ยมครับเย็บมีหนึ่งสองโอ้วีวีนี่อาศัยกระดูกมวยไทย โอ้โหเข้าแรกเข้าบวก โอ้โห ธีรดา ขนองเกียรติยืนยังกับสมรักคำสิงครับดูการโยกหลบหมัด โอ้โหใช้หัวไหล่บังนึกว่าฟลอยด์เมเวเทอร์ โอ้จังหวะฝีมือดีครับสายตา นี่ครับการยืนมวยสวยทั้งคู่นะฮะ โอ้ดึงจังหวะแล้วต่อยหนึ่งสองโอ้หมัดขวาสวยครับ ธีรดา เอาละครับวีวีปัดหมัดแล้วครับปัดแล้วจะต่อยได้หรือไม่ ขยับเข้าหาถอยหลังหกล้มเดินหน้าฆ่าลูกเดียวโอ้ยเดินหน้าจ้ำขวาจ้ำขวาบึดจ้ำบึด การ footwork หนีเป็นไงครับอาจารย์
กับประเภท fighter ครับฉายาสวยสังหาร <laughs> วีวีนะครับ ธีรดาเนี่ยก็
แรกแล้วครับ แลกกันอยู่ข้างเชือกโอ้โหจังหวะฝีมือการออกหมัดที่สวยงาม
เออ
นี่แหละครับ เราได้ชมกันแล้วครับกับรายการ เท็น Fight เท็น Presented by จี เอส Battery ชกจริงเจ็บจริงของเหล่าซุปเปอร์สตาร์ดารานะครับมาชกกัน ก็ถือว่ามีความฝึกฝน ชกซ้อมกันมาแรมปีกว่าจะชกกันได้แต่วันนี้ธีรดากับวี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 ธีรดาธีรดาวีวี โอ้โหแลกหมัดอยู่ตรงมุมกรรมการโอ้จิ้มขวา ขวากับขวา ขวาขวาโอ้โหหมดยกโอ้ แม่ แขกผู้มีเกียรติครับนอกจากเสียงกรี๊ดแล้วขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมครับ โอ้โหฮะถามหน่อยฮะเจ๊เกิดมานี่กินนกหวีดหรือไงฮะ เสียงดีจริงๆสุดยอดครับกองเชียร์ นี่แหละครับอกไก่ปั่น โอนี่มันบักแตงโม โอนี่มันบักสุ่มโอ ผมก็พูดไปเรื่อยแหละฮะอย่ารำคาญนะฮะ เขาให้มาพูดก็พูดไปเรื่อย สีสันข้างเวทีครับ กับริงโก ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านบีครับ ไอ วี ไอ พี The Balance Change Now Perfect Perfect Fighter Supermax และครัวคุณปูครับ เราจะพูดอย่างนี้เรื่อยๆไปครับ ประมาณร้อยรอบนะฮะ เพราะท่านคือผู้มีอุปการะคุณกับเรา วันนี้ต้องบอกว่า ครูดามจัดงานได้สุดยอดครับ กรรมการก็ยังชุดเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะมีรายชื่อกรรมการด้วยนะฮะขอรายชื่อกรรมการด้วย แล้วก็แพทย์สนามของเรา เพราะว่าการจัดการแข่งขันมาตรฐานกรรมการก็มาตรฐานและ แพทย์พยาบาลก็มาตรฐานครับ ห้องน้ำสะอาดลุกนั่งสบายครับต้องครูดามไฟในครั้งที่สิบสามอ่ะตามมาต่อครับยกที่สอง
อ้าวเรามาดูกันยกที่สองครับ มวยสากลสมัครเล่นนะจริง
เราชกกี่ยกครับอาจารย์
สามยกครับ
สองพักสอง
ก็ สองพักสองครับ
โอ้โหวัดระยะครับธีรดาวัดระยะด้วยหมัดซ้ายวีวีไม่สนใจแล้วครับจะวัดจะช่างไงแล้วแต่ต่อยขวาอย่างเดียว โอ้วัดระยะสวยงามครับธีรดามีแยบมีฮุกมีหลอกโอ้ฮุกซ้ายวีวีไม่สนวีต่อยขวาอย่างเดียว ความหลากหลายต้องให้ธีรดานะอาจารย์
เออ ธีรดานี่ออกหมัดตรงได้ดีครับในยกนี้เออ ถึงว่ากระดูกมวยประสบการณ์นี่จะผ่านมาไม่มากนะครับ ในทางกลับกันนั้นวีวีนี่ชกมวยไทยมา
โอ้โห โอ้โห
ก็เยอะ
ดึงจังหวะสอง
อ้าว
เป็นไงดึงจังหวะสองสวยแต่หน้าเปิดโดนเหมือนกันโอ้ยธีรดานี่ดึงจังหวะสองแล้วต่อยสวยงาม
ทำได้ดีครับยกนี้นะครับ
วีวีนี่พักหายใจหายคอครู่เดียวครับแล้วกลับไปลุยใหม่โอ้มียึกยักยึกยักหลอก นี่แหละครับหมัดโอ้ยดึงจังหวะต่อยขวาสวยวีวีวีรดา
ได้ได้คนละอย่างครับ
โอ้ยดูค้ำขวาค้ำขวาต่อยลำตัวแย่ซ้ายแย่ต่อยขวาแม่หมัดหน้าก็ดีจริงๆอาจารย์
ได้ช่วงครับ อ่าดีหมัด ยับซ้ายหน้านี่ถือว่าเบรกการบุกของวีวีได้ ไม่น้อยเลยทีเดียว
สายตานี่เหมือนสมรักคำสิงห์บอกเลยว่าไม่ใช่โง่
อ่า
นี่แหละฮะ โอ้แย่โอ้ยดึงจังหวะขวาต่อยขวาสวยโอ้ธีรดานี่ผมว่าเลิกเป็นแอร์นะครับมาต่อยมวยนะฮะ
ถือว่าอยู่กับยิมครูดามนี่มีพวกประเภทสตาฟโค้ชเยอะไม่ว่าจะเป็นสุริยาเป็นมนัสบุญจำนง
โอ้
ถ่ายทอดวิชาให้
นี่แล้วโอ้ยดึงจังหวะขวาสวย วีวีมาแล้ววีวีต่อยขวาวีวีต่อยขวาสั้นกว่าครับวีวีสั้นกว่าแต่หัวใจเกินร้อย โอ้ยขวาต่อขวาขวาต่อขวา โอ้โหต่อยแทบโดนกล้องเมื่อกี้นี้แม่โอ้ยขวาตัว
ธีรดามีล้วงลำตัว
ขวาลำตัวขวาหน้า
หมัดขวาตรง
มาสิมาสิโอ้ยหมดยกพักกันครู่เดียวโอ้โห
อ่า อ่า
ให้หายใจหายคอกันครู่เดียวครับ โอ้โหไม่รู้สึกเจ็บเลยครับ วีวีเกียรติชาญสิงห์ แม่ต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณสื่อมวลชนขอบคุณ คณะกรรมการของเรา นี่ครับ โอ้โหเป็นคนที่หนักอกหนักใจเหลือเกิน ขอบคุณอาจารย์ที่ตัดสินฮะอาจารย์ชัยวัฒน์ศรีวัฒนาอาจารย์ณรงค์กล้าหาญอาจารย์ นิรันดร์พุทธมีฮะแล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชนครับช่องสามช่องทีสปอร์ตช่อง พี พี ที วี และช่อง ที เอ็น เอ็น True Vision สิบหกครับและที่สำคัญพลาดไม่ได้ครับลืมไม่ได้คือคนที่ดูแลเราตั้งแต่ต้นจนจบครับคือนายแพทย์จิรศักดิ์ไก่ย่างครับ อ๋อไม่ใช่นะฮะ ผมคุ้นเคยฮะเห็นแต่บอกจิรพันธ์ไก่ย่างอันนี้จิรศักดิ์นะฮะ คนละเจ้ากันนะฮะ อาจารย์จิรศักดิ์ครับอยู่กับเราทุกไฟท์ ทุกครั้งครับ คนนี้บอกเลยครับว่าแตกบนเวทีเย็บข้างล่างได้เลย เจอกันทุกงานวันนี้ครับ ยกที่สามยกสุดท้ายครับเสียงประมือดังให้กับนักมวยทั้งคู่ได้แล้ว สุดจริงๆครับครูดามจัดมวยครั้งนี้โอ้โหสนุกคู่ขี้ครับ คุณธีรดาขนองเกียรติมุมแดงวีวีศิษย์ชาติสิงห์ยกที่สามราวทรี
อ้าวสองนาทีสุดท้ายเราจะได้รู้ว่าอ่า ระหว่างแอร์โฮสเตสกับสวยสังหารใครจะได้รับชัยชนะ
ครับ
อ่ามาสองนาทีต่อไปนะครับ
ที่ได้เปรียบก็คือการแย็บหน้าแล้ว ต้องมีหมัดแย็บนำแล้วครับวีวีตอนนี้ ธีรดาเนี่ยมีหมัดวัดระยะมีหมัดแย็บแล้วจิ้มขวาเผลอก็จิ้มขวา ต่างคนต่างต่อยขวาโอ้มีฮุกซ้ายด้วยโอ้ยขวาอีกแล้ว โอ้โหแกทนจริงๆวีวีนี่ทนจริงๆโอ้ยเจอฮุกขวา
ก็ ก็ต้องชื่นชมหัวใจของเธอครับฝ่ายวีวีนี่ถึงแม้จะเสียเปรียบรูปร่างนะฮะแต่ก็
หัว วี วีวีบอกเลยว่าหัวใจใหญ่กว่าตับใหญ่กว่าปอดจริงๆโอ้ย
เดินอ่า อ่า
มาอีกแล้วโดนอีกแล้วโอ้ย โดนอีกแล้ว
แม่
ไม่ย่อย่นไม่ย่อท้อครับวีวีความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นมาแล้วมามาแล้วโดนคนละโดนคนละหมัดสองหมัดโอ้ยโอ้ยธีรดาธีรดาวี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 ธีรดาธีรดาวีวี
แม่ แม่ ถือว่าเป็นประเภท best boxer ก็ว่าได้นะครับธีรดา เออ
ต่อยจนกรรมการให้คะแนนกันไม่ทันแล้วโอ้ยธีรดาแยบสวยแยบสวยแล้วหนึ่งสองสวย
อ่า แม่น
วีวีนี่ต้องสุดยอดจริงๆเธอตัวเล็กแต่หัวใจเธอยิ่งใหญ่โอ้ยต่อยตัวเล็ก ตัวเล็กต่อยตัวใหญ่แทบไม่อยู่โอ้ยมาอีกแล้ว
ครับ
การ footwork การหลบหลีกของธีรดานี่ถือว่าสุดยอดครับ อาจจะโดนบ้างแต่ว่า footwork หลบหลีกได้ จากหนักก็เป็นเบาได้นี่แหละครับ ธีรดาขนองเกียรติวีวีศิษย์ชาญสิงห์ โอ้โห ต้องบอกว่าทั้งคู่ชกกันได้สนุกทั้งสามยกครับ
เป็น
ถึงแม้ว่าวีวีจะตัวเล็กกว่า
เออเป็น อืม
แต่เดินสาวหมัดเดินเข้าหาทุกสามยก
อ่าหมด
เสียงปรบมือดังๆ
นักมวยถอดการ์ดนะครับถอดการ์ด ครับ ถอด head guard ออกแล้วก็ไปยืนตรงกลางเวทีนะครับ
เราจะประกาศผลอย่างเป็นทางการนะครับ ว่าใครจะเป็นผู้ชนะ เอาละครับมาชมมาเชียร์ครับ พร้อมแล้วนะครับ The winner is
ผลการแข่งขันผู้ชนะครับ
The winner is Red Corner ธีรดาขนองเกียรติครับ
แดง ธีรดาขนองเกียรติครับ
เอาละครับเราจะมีรางวัลให้กับผู้ชนะด้วยนะครับโดยสปอนเซอร์ใจดีของเราอกไก่ปั่น เชงนาวนะฮะจะมอบถ้วยแล้วก็มอบรางวัล แถมเกียรติบัตรให้กับนักชกทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ผู้คุยเล็กน้อย เราจะทำพิธีการมอบต่อนะฮะตอนนี้ มอบให้กับ มอบให้กับ มูลเมืองครับน้องวีวีศิษย์ชาญสิงห์ครับ นี่ครับ KRUDAM FIGHT NIGHT ครั้งที่สิบสาม และก็มอบเกียรติบัตรให้กับมุมแดง ธีรดาขนองเกียรติ โอ้โหครับ สุดยอดครับ อ่า และมอบถ้วยชนะให้กับ ธีรดาขนองเกียรติ และก็อีกหนึ่งถ้วยครับให้กับวีวีศิษย์ชาญสิงห์ และแค่นี้ยังไม่พอครับเราจะมีมอบอกไก่ปั่นนะครับให้กับนักมวยทั้งคู่ด้วย อ่า ให้กับวีวีก่อนนะฮะแล้วก็ให้กับธีรดาต้องบอกทางเช้งนาวนะฮะให้เฉพาะนักมวยนะฮะอกไก่ปั่นห้ามให้ ring girl ครับ เพราะ ring girl นี่กินไปคงไม่ไหวฮะอกแตกตายพอดี อ่าทุกคนมองกล้องนะฮะเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์เล็กน้อยนะฮะ ถือว่าเป็นรูปประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็มีสปอนเซอร์มากมายเลยครับมีเวย์โปรตีนด้วย ให้กับผู้ชนะด้วยครับโอ้โห ยกของกันไม่หวาดไม่ไหว นี่ครับสปอนเซอร์ใจดีซุปเปอร์มงซุปเปอร์แม็กให้หมดเลยอ้าวมีเท่าไหร่เรามาให้กันหมดครับ ถ่ายภาพอีกครั้งครับเป็นภาพ ประวัติศาสตร์ของพวกเรา